กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ คลิปนี้คลิปพิเศษนะครับพยากรณ์ เนื่องจากดาวพระเสาร์จะโคจรเต็มกำลังนะครับจะเดินหน้าแล้วเป็นตอนพิเศษนะครับ ซึ่งจะทรงอิทธิพลค่อนข้างสูงครับเพราะว่าเปิ่นเป็นดาวใหญ่นะครับ จะต้องมีผลเนี่ยตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะก่อนหน้านี้ก็คือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก วันเนี่ยถอยหลังครับอ่อนกำลังนะครับแล้วก็มาแหมสิบสี่ วันต่อมาก็ยังยังแบบไปหน้าแบบไปหลังนะครับก็คือช่วงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปีหกที่ผ่านมาเนี่ยจนถึง เจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยมันจะรู้สึกว่าอึดอัดใจนะครับสำหรับ กูกูราศีเลยครับโดยเฉพาะราศีที่อิทธิพลชัดเจนครับราศีมังกรราศีธนูแล้วก็ราศีเมษนะครับแล้วก็แอมหลายราศีอยู่เดี๋ยวจะเพิ่มตอนพิเศษของการครับช่วงนี้ต้องมองว่า ดาวพระเสาร์ครับ ปัจจุบันเนี่ยครองตำแหน่งเกษตราธิบดีก็จริงนะแต่ เปิ่นหอถอยหลังนับก่อนหน้านี้นะ บอกไปหน้าไปหลังนะครับนะครับร้อยสี่สิบวันโดยรวมนะนับจาก แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับยาวๆไปแห่งปีเกิงนับจากนี้จะเดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะครับเปิ่นหอดาวเข้มแข็งขึ้นดาวฟื้น ส่งผล กำลังให้คุณเป็นพิเศษนะครับสำหรับสามราศีที่กล่าวก่อนหน้านี้และการทุกราศีครับเดี๋ยวเราจะมาพยากรณ์ตอนพิเศษเพิ่มกำนะครับ เจ้าลัคนาราศีเมษครับ พยากรณ์ตอนพิเศษนะครับสำหรับดาวพระเสาร์เดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะครับซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานโดยตรงครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีเมษนะครับ นับจากนี้ไปวันที่แปดพฤศจิกายนปีหกนี่จะ เป็นดาวที่ให้คุณอย่างสูงแล้วครับเป็นว่าปีเกิงครับเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีการงานของเจ้าลัคนาราศีเมษจะดีอย่างแน่นอนครับดีทั้งหมดแทบจะที่สุดในสิบสองราศีเลยนะครับวาสนาจะกลับมาฟื้นเต็มที่เรื่องของการงานครับรวมถึงเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับโชคลาภด้านการเงิน ถือว่านับจากนี้ไปเป็นชุดเปลี่ยนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะอิดน้อยนะครับเรื่องของการงานแต่ บอกให้คุ้มค่าแต่นับจากนี้นะครับแปดพฤศจิกายนเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่สำคัญครับในรอบสามสิบหกปีเลยนะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีเมษครับพระเสาร์มาอยู่ที่เรือนลาภะจันนี่นะ การงานให้ผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่าแน่นอนครับใครทำงานบริษัทงานองค์กรนับจากนี้ไปเนี่ย มีโอกาสความก้าวหน้าในชีวิตสูงครับ งานมีความสำเร็จรวมทั้งมีเรื่องของการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นแน่นอนครับลาภะหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าผลตอบแทนจากการทำงานนั่นแหละครับท่านใดงานบริษัทองค์กรมีโอกาสก้าวหน้าเออเป็นห้องว่าจุดเปลี่ยนของตำแหน่งหน้าที่การงานแน่นอนครับความก้าวหน้าความสำเร็จมีครับใครทำงาน ธุรกิจส่วนตัวการทำมาค้าขายนะจะได้โชคลาภด้านการงานหมายถึงคำสั่งซื้อที่ใหญ่ๆนะครับเรื่องของ ออเดอร์ใหญ่มันได้สตังค์หนักแน่นอนครับเพราะว่าดาวพระเสาร์มาอยู่ที่พุทธะด้วย มีโชคลาภด้านการเงินจากการลงทุนด้วยนะครับใครที่เป็นนักซื้อมาขายไปนักเทรดอสังหายิบจับอะไรอย่างก็ ขายได้ง่ายขึ้นนะครับเปลี่ยนเป็นสตังค์เป็นโชคลาภเป็นตัวเงินเป็นเงินก้อนกับคุณแน่นอนครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ การงานโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับความก้าวหน้าในชีวิตมีที่สุดแล้วครับในรอบนี้ต้องบอกว่า ขยันเต็มที่นะครับมีโอกาสสำเร็จสูงครับอยู่ที่เรือนพุทธะเช่นนี้ก็ถ้ามองเรื่องของ โชคลาภถือว่ามีแน่นอนนะครับโชคลาภทั้งการลงทุนลงทั้งการโชคลาภแบบฟุกๆตัวนะครับ และยังหมายถึงว่าโชคลาภด้านการแข่งขันตัวนะครับการทำมาค้าขายนับจากนี้ไปคุณจะขายดีกว่าคู่แข่ง ในธุรกิจของคุณตัวงานบริษัทงานองค์กรก็ชัดเจนเป็นช่วงเวลาของงาน ประเมินพิจารณาความดีความชอบสำหรับเจ้าลัคนาราศีเมษจะโดดเด่นแล้วก็มีโอกาสสูงที่สุดนะครับในการได้รับ ตัวเลือกนั่นนะครับความดีความชอบแล้วก็ความก้าวหน้าในการทำงานนั่นแหละครับต่อมาครับดาวพระเสาร์สัมพันธ์มาที่ลัคนาคุณโดยตรงก็ชัดเจนนะครับ มีโชคลาภวิ่งเข้าหาตัวคุณนะครับการยากการยากงานอะไรอย่างกระจัง มีความสำเร็จรออยู่แล้วความสุขสมหวังรออยู่แล้วอยู่ที่เฮาครับต้องยิบจับต้องลงมือเนี่ยลงมือทำครับ ดาวพระอังคารเป็นดาววาสนาของท่านเนี่ยเป็นดาวที่ต้องลงมือเนี่ยลงมือทำต้องอิดหน่อยแต่ได้ คุณประโยชน์อย่างสูงครับความก้าวหน้าในชีวิตคุณมีครับโชคลาภจะนี่ หมายถึงความสัมพันธ์ในคนในบ้านด้วยนะครับจะ ฮักใคร่สามัคคีกันและยังส่งเสริมเรื่องของความก้าวหน้าในการสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับคุณครับนับจากนี้ไปได้สตังค์แล้ว หน้าที่การงานก็ยังก้าวหน้ามีโอกาส เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของรถยนต์แล้วก็ การสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตัวเก่าตัวนะครับตีดินตัวนะครับต่อมาครับดาวสัมพันธ์มาตีเรื่องการสังคมก็ ค่อนข้างจะส่งผลชัดเจนครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษจะมีโอกาสได้พบเจอคนหนักขึ้นอู้คุยหนักขึ้นแล้วก็สามารถเห็นและได้เสริมหรือว่าช่องทางงานใหม่ๆคุณตัวนะครับใครทำมาค้าขายมีเกณฑ์จะได้เดินทางหนักขึ้นนะครับเข้าสังคมแล้วคุณเจอคนหนักมันจะส่งผลเรื่องของ การตลาดหรือว่าการทำมาหาเงินดีหลากหลายช่องทางครับชาวลัคนาราศีเมษแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับรวมถึงการมีโชคมีลาภด้านการเดินทางตัว จะประสานงานอะไรอย่างกับมีแต่คนนิยมชมชอบขายของอะไรอย่างกับขายม่วนขายง่ายหมดนะครับ ต่อมาสัมพันธ์มาตีเรือนมรณะครับอันนี้ต้องมีของความหมายครับความหมายแรกเตือนกันก่อนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ การงานนับจากนี้ไปจะไม่ได้อยู่กับตีแล้วจะได้มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีการขยับขยายในทางที่ดีบางท่านก็ไม่ได้ เดินทางหนักขึ้นหรือว่าติดต่อรู้จักคบค้าสมาคมกับคนที่หนักขึ้น ส่งผลเรื่องของรายได้คุณที่หนักขึ้นนะครับเพียงแต่เรื่องที่ต้องระวังก็คือเรื่องของ การเก็บเงินอาจจะเก็บไว้อยู่ครับมีรายจ่ายหนักขึ้นเช่นเดียวกันรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางรายจ่ายเกี่ยวกับรถลานะครับ มีเกณฑ์ต้องได้ซ่อมแซมรถลาตัวตาให้ดีครับจะได้เดินทางปลอดภัยบางท่านก็มีเกณฑ์ต้องดูแลบ้านช่องห้องหอนะครับให้มิดชิด มีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมปรับปรุงรีโนเวทบ้านถ้าได้สตังค์มาแล้วก็แนะนำนะครับว่าเนี่ยเฮียนะครับจะได้ตรงกับผลของดวงอยู่แล้วคุณจะได้เดินทางปลอดภัยมีบ้านตีดีขึ้นมีบ้านตีปลอดภัยมิดชิดและก็ยังส่งเสริมดวงโชคลาภกับคุณครับเป็นเรื่องที่ดีเหรอ ต่อมาครับมาอยู่ที่เรือนปัตตานีเช่นนี้ก็ เรื่องดีครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีเมษก็จะมักจะมีโชคมีลาภจาก เพศตรงข้ามนะครับในการค้าขายก็เสนอขายของให้กับเพศตรงข้ามครับจะได้ขายหม่วนกว่าได้ราคาดีกว่านะครับหรือว่าใครที่ประกอบสัมมาอาชีพร่วมกันกับแฟนกับคนฮักนับจากนี้ไปจะดวงสมพงษ์ส่งเสริมการค้าขายกล้าหม่วนขนาดสตังค์เข้ามานักนะครับนักกว่าปกติรวมถึงบนห้องว่าโชคลาภจากการลงทุนนะธุรกิจมันมีหุ้นส่วนใครที่เป็นนักเทรดลงทุนในหุ้นนะครับจากนี้ไปดวงจะเฮงปังนะครับมีโอกาสยิบจับอะไรอย่างกับเพิ่มมูลค่าทรัพย์สิน เป็นสตังค์ที่หนักขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ครับยังมีสัมพันธ์มาอยู่ที่เรื่องลัคนาคุณเจนี่ก็ต้องมองว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับโชคลาภวิ่งเข้าหาตัวคุณแล้วก็ภาพรวมๆเนี่ย การงานคุณโดดเด่นเฮงปังแน่นอนครับความก้าวหน้านับจากนี้ไปปีเกิงโดดเด่นที่สุดในสิบสองราศีการเงินค่อนข้างโดดเด่นเรื่องของการทำมาหารายได้ที่อีดขึ้นนะครับแต่ได้สตังค์หนักขนาดแล้วก็มีโชคลาภการเงินตัวนะครับวาสนา และก็เรื่องของเจ้าเรือนการงานถือว่าส่งเสริมเจ้าลัคนาราศีเมษเป็นอย่างดีนะครับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตตัวเองครับต้องแสดงความยินดีตัวเองนะครับ แล้วก็ก็ขอเชิญชวนนะครับเจ้าลัคนาราศีเมษหรือว่าผู้ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ พิมพ์นะครับคอมเมนต์นะครับเป็นเลขสามครับเป็นดาววาสนาของท่านนะครับเลขสาม รัวๆสิบตัวนะครับเลขสิบคือเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับเจ้าเรือนการงานและก็สัมพันธ์ตีเรือนโชคลาภของคุณนะครับพิมพ์เลขสามรัวๆสิบตัวครับส่งเสริมดาววาสนาของเจ้าลัคนาราศีเมษให้มีความเข้มแข็ง ดาวเข้มแข็งแล้วอันยังก็ง่ายหมดนะครับความก้าวหน้า ความร่ำรวยความโชคดีมีโชคลาภเป็นของคุณนะครับ และก็ใต้นี้ครับกับผมก็ขออำนวยอวยพรนะครับเพื่อเจ้าลัคนาราศีเมษทุกท่านนะครับ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภาละ พบเจอแต่คนดีพบเจอแต่ความดี บ่มีความทุกข์ สมบูรณ์สุขด้วยอริยทรัพย์ความร่ำรวยแล้วก็โภคทรัพย์นับจากนี้ไปด้วยเถอะครับขอบคุณและสวัสดีครับ กระผมขอเป็นสะพานบุญขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่านร่วมทำบุญวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพติดหลายมาต่างไหมหน้าบันและรอบพระอุโบสถตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่านครับ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์ครับและ ขอกราบอนุโมทนาบุญร่วมกับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ